ชื่อนิดค่ะ เป็นเจ้าของร้านนายใบ้ สาขาโชคชัย4ค่ะ เปิดมา 22 ปีแล้วค่ะ เป็นเย็นตาโฟค่ะ เย็นตาโฟที่นี่อร่อยแปลกกว่าที่อื่นค่ะ ลูกชิ้นก็อร่อย แป้งน้อย ไม่มีสารกันบูดค่ะ ซอสเย็นตาโฟเด็ดคือทำเองปรุงเองค่ะ ไม่ได้ซื้อจากตลาด เราปรุงรสของเราเองเป็นเอกลักษณ์ของเราเองของที่ร้านเองค่ะ หนังปลา ก็คือสะอาดไม่มีมันกรอบเอาไว้ได้หลายวันน่ะแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ลูกชิ้นปลานี่ก็ทำมาจากปลาไซตอค่ะ ลูกชิ้นกุ้งก็ของเราเน้นแป้งน้อยอ่ะปลาก็เน้นแป้งน้อยค่ะเนื้อแน่นค่ะกรอบก็คือเด้งอะค่ะ โยนแล้วสามารถเด้งได้เลย ส่วนใหญ่ก็ช่วงเช้านะคะ ประมาณ8 โมงแล้วก็อีกทีก็ประมาณ 11 โมงถึงบ่าย2 โมงอย่างเงี้ยลูกค้าจะเยอะแน่นที่มีมาตรการรับมือคือพี่ทำอ่างล้างมือหน้าบ้าน แล้วก็มีเจลล้างมือให้ลูกค้า แล้วก็พยายามเตือนลูกค้าบอกว่าให้นั่งโต๊ะละคนโต๊ะละคน ขอความร่วมมือค่ะ ร้านพี่เปิด 5:30นะคะ รับทานได้เลย แล้วก็ปิด 3:30ค่ะ ขอให้ลูกค้ามาไวๆหน่อย เพราะว่าบางทีมา 3:30พอดีคือไม่ทันค่ะ ของเรามีน้อย ถ้าหมดแล้วหมดเลยคือวันต่อวันค่ะ ไม่มีการต่อเวลาไม่มีว่าลูกชิ้นมาสต็อกไว้อะไรอย่างนี้ไม่มีของเราสั่งมาขายพอดีทุกจบก็คือหมด เปิดทุกวันคือหยุดประมาณเดือนละ2 วันนะคะแต่ว่าไม่จำกัดว่าวันไหน ของเรามี 3 ช่องทางนะคะ Get แล้วก็ Grab Lineman ค่ะ เปรี้ยวปากรีวิว